โอ้ ท่านผู้ชม อยู่เวียงจันทน์มีหิมะ
มันก็บ่ได้ว่าอันนั้นเด้
คือเกลือเด้
ฮะ กินได้บ่วะ
<laughs> คิดว่าเป็นเกลือ <laughs> vientiane countdown ปี 2025 สบายดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bae mixer เด้อ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมา งาน countdown อยู่ที่ประตูไซเนาะ ซึ่งจะจัดขึ้นในมื้อแลงนี่ ตอนนี้ก็สิมาอัปเดตตอนช่วงเว็นให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิเอาภาพบรรยากาศภายในงานให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ มื้อแลงนี่เขาสิจูดพลุแล้วก็บินโดรน เป็นงานอลังการที่ว่าจัดใหญ่ในปีต้อนรับปี 2025 นี่ งานเพิ่นจะเริ่มเปิดแม่นประมาณ 5 โมง เริ่ม 5 โมงขึ้นไป เพิ่นก็จะเคลียร์รถทางข้างนี่ออกให้เบิดเด้ เพราะว่าประชาชนก็สิมาหลายในมื้อแลง โอ้ ฝั่งนั้นคนหลายคัก อากาศกำลังเริ่มร้อนตอนนี้ อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นบูธ โอ้ย ฮ้อน โซนนี้เขากำลังเปิดใหม่นะ โอ้ เย็นดีว่ะ เข้ามาทางในนี่ คนมาเที่ยวหลายเนาะมื้อนี้ รู้สึกครึกครื้นดีมื้อนี้ คลิปนี้ขอเป็น walking แบบ บ่เว้าบรรยายเนาะ อ๋ออยู่นี่มีคาเฟ่นำ Vientiane countdown ปี2025 โอ้ ท่านผู้ชม อยู่ vientiane มีหิมะ หิมะจำลอง <laughs> นี่ท่านผู้ชม อ๋อ เขาจะมาถ่ายรูปหลาย แต่ว่าเขาจะเปิดหิมะนี่แม่นตอนกลางคืนนะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ จำลองโคตรคือเลย ประเทศ laos เรากำลังสิมีหิมะ ป๊า โอ้ย โคตรคือเลย หิมะจำลองนะท่านผู้ชมเนาะ อยากไปลองสัมผัสหิมะแท้เด้ เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปกันหลายเนาะ บรรยากาศได้แบบ หิมะจำลอง ตอนนี้เราสิไปถ่ายรูปให้กบพี่นายเคกัน ถ่ายรูปเนาะ
เอาจาก พันรูป
นี่ก็จะเป็นโซนที่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วใหม่ๆนะท่านผู้ชม ก็เลยแบบเปิดต้อนรับปีใหม่เลย 2025 เลย อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร ร้านอาหารเนาะ สตรีทฟู้ด หลังจากนั้นเราซื้อจากนี้ไปแล้วไปหานั่งกินอยู่หน้าเวทีเพิ่นจัดให้อยู่ ตัวนี้ผัดหมี่ เขากำลังเริ่มมาตั้งร้านเนาะท่านผู้ชม โอ้ แต่ว่าลักษณะการจัดร้านงามอีหลี เป็นล้อรถให้เลย คักๆ แต่ว่ามื้อแลงนี่น่าจะม่วนแน่นอน เพราะว่าคนน่าจะมาหลาย เอาบ่าวกบไปไสแล้ววะ
เคยกินนะกับเหล้า
หิมะจำลองเนาะท่านผู้ชม เป็นทราย มัน ทรายขาวอะมามันแม่นทรายหยังวะนี่วะ
เฮ้ยแบถ่ายรูปได้ไหมสินั่งพื้น
บ่
จังว่าทรายอีหยังแต่ว่าคักดีนะ
เขาเฮ็ดเองเฮ็ดปูนขาวติบ่ทรายนี่
บ่แม่นติ มัน
ทรายทะเลวะ
คือฟีลที่ว่าตอนยังน้อยอันจื่อบ่เราแกะออกแล้วเราเอาทรายใส่น่ะ
เออ
อันวาดสีน่ะ มันมีทรายเม็ด ขาวมีแดงมีสีต่างๆอะนะ
บ่ว่าทรายนี่มาแต่ทะเลบ่หรือจั่งใด
บ่มันน่าจะเป็นทรายแบบ
อยู่น้ำโขงเราบ่มีนะน้ำของบ้านเราบ่มีทรายแนวนั้น
นี่น่าจะ import
เออ
ต้องแม่นอยู่จีนคิดว่าเดะคิดว่า
โอ้
ก็หลายอยู่เดะนี่ บ่ว่าน้อยเดะ
โอ้หลายเติบเลยนี่
ประเด็นคือเกือบเปื้อนเนี่ยเนาะเข้ามาก็แบบ มุนไปเบิด
<laughs>
หรือว่าเขาน่าจะเก็บใช้ในปีหน้าตินี่
ยังใช้ได้อยู่ทรายน่ะ
ปีหน้าน่าจะได้อยู่เดะ มันก็บ่ได้ว่าอันนั้นเดะแต่
คือเกลือเด้
ฮะ กินได้บ่วะ
<laughs> คิดว่าเป็นเกลือ
หิมะ
<laughs> สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเจอกับคลิปหน้าเด้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เบากบ
เจอกันคลิปหน้านะทุกคน
ปิดคลิปให้แหน่
สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าพาทุกคนมาเบิ่งมอง countdown ของเรานะทุกคนพวกเราตอนแลงพวกเราจะมานี่เนาะแล้วคลิปเอาลงมื้อใดนี่
มื้ออื่น
สบายดีปีใหม่นะทุกคนเนาะ Happy New Year เอา
โอเคบ๊ายบาย
อัปเดต เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กดกระดิ่งเด้อทุกคนแล้วก็เบิ่ง
กิ้ง
โฆษณาจนเบิดเนาะถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเราเนาะทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคน
อ๋อบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเนาะทุกคนพวกเรา ได้เจอกันหลายคลิปอยู่
แม่นๆแล้วสิไปนำกันตลอดโลด
เนาะบ๊ายบายทุกคน